ต้นฉบับคลิปจากช่อง Dylex
ชีวิตของพวกแกต้องจบภายในวันนี้ แกจะต้องเสียใจไอ้ scientist ตอนนี้แกตาย
เจ้าพวกโง่ แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรกำลังมา
พวกเราจะพานายกลับไปที่ฐานทัพก่อน นายพร้อมหรือยังเพื่อน
แกฆ่าข้าไป มันก็ไม่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของแกได้หรอกไททันทีวีแมน
ตอนนี้ถึงตาของแกที่จะต้องตายแล้ว การต่อสู้จบลงชั่วคราวแล้ว และเจ้าพวกตัวเล็กจะจัดการที่เหลือต่อเอง
บุกโจมตีพวกมันไง
พวกไททันอยู่ที่ฐานทัพ และฆ่าจีแมนไปแล้ว ข้าจะบอกท่านดุกว่า ตอนนี้ไม่มีภัยคุกคามใหญ่บนโลกอีกต่อไปแล้ว